ขอกราบสวัสดีครับน้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สัญญาพามากินแกงอ่อม แกงอ่อมเครื่องในไก่ ใส่ผักชีลาวพี่น้องขาอยากกินใส่บวบด้วย อยากซดน้ำมั่ง มาค่ะ นี่ สุดยอดเลยข้าวเหนียวหุงเองค่ะ แกงอ่อมต้องกินกับข้าวเหนียวถึงจะแบบว่ารสอลังการพี่น้อง มันเข้ากันอ่ะ กับข้าวเหนียวแกงอ่อมนะดิฉันล้างขอล้างมือ พี่น้องค่ะ มาค่ะ ผักชีนะคะ ผักชีลาว แล้วก็มีเนี่ยไอ้ผักเสี้ยน ยังยังอยู่ผักเสี้ยน แบบนี้คือมิกแล้วมีเครื่องอืมทำมือกิมจิอ่ะ มาค่ะ ข้างหลังจัดบ้านใหม่ เลยแบบว่า เกะกะไปหมด ขอโทษนะคะ พี่น้องค่ะ ไม่เรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เรียบร้อยค่ะ พี่น้อง นี่ อืมเครื่องในไก่ ใส่แบบเป็นตอนเลย ไม่หั่น ถ้าหั่นมันจะเละอืมอร่อยมาก มาเลยพี่น้องขาอืมอืมอืมหุงเอานะข้าวเหนียวหุงเอาลูกโดดด้วย นี่ค่ะ มาเด้ออืมสัญญาเพิ่งจัดบ้าน มองรกไปหน่อยนะคะ เสื้อผ้าข้างหลังนั้นซักแล้ว ยังไม่ได้เข้าตู้ อืม อร่อยมาก ต้นหอม หอม หอมจริง หอมผักชีลาว ใส่กำเบลเลอร์เลย อืม โล่งคอ โล่งคอมาก ข้าวเหนียวพอดี ไม่แฉะเกิน อืม บางคนกินแฉะ อันนี้ก็ ทำไปทางแฉะนั่นแหละว่า พอดี อร่อยมาก ไม่กลิ่น หัวใจ อืม ชอบมากอาหารอีสาน ซุปเปอร์เลย สุดยอดเลยค่ะ เป็นอะไรที่นัว แกงอ่อม นัวมาก อ๋อ ผักเสี้ยน กินเล่นทั้งวันเลย อร่อย ผักเสี้ยนดอง น่าแปลกเนาะเขากินสดได้ไหมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า เขาเกิดมาเพื่อเรา เนาะ สุดยอดเลย เนาะ อืม เสร็จบวบอ่อน อืม ได้แรงมาก อืม แปะ จับ อืม โอ้ อร่อยเวอร์ อืม อ๋อ โอ้ย อ๋อ นี่พี่น้องค่ะ